ดวงความรักของชาวลัคนาราศีธนู ดาวคู่ครองคนรักของคนลัคนาราศีธนูอยู่ในเรือนอริค่ะ ซึ่งอาจจะมีผลทำให้มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน มีเรื่องมีปัญหาเล็กน้อยที่อาจจะทำให้ทะเลาะจุกจิกใจ อาจจะมีปัญหาเช่นคู่ของเรามีความสนใจในด้านอื่นมากขึ้นทำให้ละเลยความสัมพันธ์ได้ หรือโทรไปไม่รับโทรศัพท์เห็นข้อความแล้วไม่ค่อยตอบ เหตุการณ์เล็กน้อยเหล่านี้นะคะ ก็อาจจะเป็นบ่อเกิดของความน้อยใจความระแวงทำให้ใช้คำพูดที่เหน็บแนมต่อกัน หรือมีการขุดอดีตมาพูดทำร้ายจิตใจกันทำให้เสียความรู้สึกกัน และก็จะมีผลทำให้ไม่ค่อยอยากคุยกันสักพักหนึ่งค่ะสำหรับคนโสดนะคะ จะเจอคนที่ถูกใจจากการที่เขาเข้ามาช่วยเหลือแก้ปัญหาในเรื่องงานของเรา อาจจะเป็นคนที่พูดจากวนเราแหย่เราทำให้เรารู้สึกรำคาญ หรืออาจจะเป็นคนที่ไม่เคยอยู่ในสายตาคุณมาก่อนเลยก็ได้ค่ะ ส่วนสำหรับใครที่เพิ่งมีความสัมพันธ์ให้ระวังเรื่องการพูดจาไว้มากๆ จนถึงวันที่ 7 กรกฎาคมค่ะ